ไปไปไปพูดดิ
ต้องบ้านกันให้ดู
ไปมาดิไป อ่า
อีมีมันตัวเบามันอะไรอะไรแล้วตัวตัวหนัก
เออเอาเอาเอานี่โอ้โอ้โห
เอาคือปากปักเป้าเลย
คือปลาของเข้าเลย
ไม่น้อยเฮ็ดเป็นอย่างนี้แหละ
เออเอาสิ
เปลี่ยนได้ฟังนี้
อาบน้ำก็
น้ำเขาดัง
ตัวน้ำจะบ้ากัน
มันเลิก
อาบน้ำแล้วซะผม
อืม
โอ้น้ำจะบ้าทับ
โอ้ย
นี่ข้าอยู่โดนนี่นะ
ตัวนี้นะ
ไปเดี๋ยวนี้
มันเลิกเนาะไปย่างมันเป็นทำบ่เคยโต
ไอ้เรื่องอย่างว่าว่ามดแดงอีกต่างหาก
เออ ต้องไปรออยู่บ้านท่านมานะคะเนาะ
ตั้งกล้องวันเลยเก่ง
อืม
เฮดีถ่ายดีแล้ว
น้ำมันใสกิ๊บเลย ใสมากครับ
เนี่ยชอบใจแล้วสิ
อ่า
ชอบใจแล้วสิแจ้งทำให้เป็น
เออ
อือหือโอ้เสียง
โมเมนต์บ่เป็นบ้านท่านน้ำมันไหล
โอ้
บ่มันทำอีทเด้มันระบบเป็นน้ำมันไหลนะมันมันไหลแหงนะ
โอ้ เออ อืม
เขาละครึ่งตัวบ่อยู่
เออ
อืม
มันจนพุ่มลงเลย
บูดึงว่ายไปแล้วเมื่อกี้นะน้ำน้ำน้ำมันใสและเย็น
มันแรงด้วย
อ่าแล้วน้ำก็ไหลแห้งอีก
โอ้ยโอ้ยมาตอนปักกู
แต่ว่าก็โอเคเลยอะ
พักได้เนาะ พักไหน
เดี๋ยว
พักได้
จับผู้สาวจับผู้สาวโยนน้ำอีกไปเฮ็ดดูดู
ให้ได้ได้ปะ
ไปดูให้ดูโป่งเป้าอีกดูเมื่อกี้เฮ็ดจังไดเอาดูเอาดูน่านี่ นี่จับไปดีๆเด้อ
เออจำแล้ว
จับไปดีๆเด้อน่าเห็นบ่คือตัวอึ้งเลย
โอ้
คือตัวอึ้งเลยบัดนี้น่าโอ้โหเป็นจังได
โอ้
เออเอาดูต่ออีกทีหนึงดูเฮ้ยมึงดูเฮ้ยมึงดูเป็นบ่เนาะ
โอ้
อืมระวังไหม้น้อง
ฟ้าหัวมาก
อ่าปึ๊บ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 นี่ นี่
ไม่อย่างน้อยก็เฮ็ดได้แบบนี้รักได้สิ้นเงี้ยไปแล้วตอนนี้
โอ้ คัก เออระวังไว้นะระวังไหม้ระวังไหม้น้องเออมาเล่นน้ำกันเล่นน้ำกันเออ
ลื่นบ่ลื่นบ่
บ่เอาสบู่มา
หมื่นอยู่
เดินที่ปากก่อนน้ำน้ำมันไหนเรื่องของกัน
อ่ะ
เออไม่ได้ถ่ายรูปซ้ำ
บดเออ
เพื่อนก็
ไปอีกรอบบอก
มาแล้ว
ไปบอก
เออถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปได้อยู่เลย
อืม
ผมก็อื่น ผมกันนี่นะ
เถิกกดภาพนิ่งน้ำอยู่บ่เถิก
กดอยู่
อืม
เดี๋ยวถ่ายภาพนี้ฮะ
ไม่ใช่ กะอีนี้ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายน้ำแน่
เออ
ถ่ายถ่ายน้ำแน่
เอาฟิวทางใดทางนี้กับทางนั้นถึงงามต้องทางนี้เลยเนาะตะเวนมันก็มาอย่างนี้แล้วเนาะ
แม่นเหรออันหนึ่ง
มาอย่างนี้นะมาทางนี้เออ
อืมงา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 ม
เขาก็ที่ว่าเราคนละที่นะ
เอ้ยนั่นแหละโอ้ไอ้ไทยนะนี่โอ้ย
มันมืดเกิดเจ้านะ
โทรศัพท์เอา
เออมันมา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 
เจ็บบ่ เจ็บบ่
เออ
ระวังมือเด้อ
ว้าว
นะ
เดี๋ยวนะ
อืม
หนึ่งสอง
เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะมือเปียก
เปียกกดบ่ได้วะ
อืมหนึ่งสองโอเคได้ละ
เฮ้ยเอาฉันเก่งทำอะไรอยู่
แป๊บแป๊บแป๊บขอตั้งข้อก่อน
ก่อนก่อน
แล้วส่งก็เดี๋ยวได้ฮู้นะ
อืมงามงาม
แล้วให้รวมเดียวหมดทุกคนเนาะ
น่า
ให้ตุ้นให้ให้รวมเดียวหมดทุกคนวันนี้พาค่อยพาค่อยพาทีมงานมาสำรวจเส้นทางให้พอไม่น่าค่อยเอา
อืม
เอง
แจ้งมา
ทีละคนไปนั่งที่ขอนไม้ตรงนั้น
ไปเอ็มมี่
น้ำลึกไหม?